สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสุดยิ่งใหญ่กันนะคะ นั่นก็คือประวัติศาสตร์ของจักรวาลของเรานี่เองค่ะ โดยใช้ข้อมูลที่น่าสนใจมากๆจาก NASA โดยตรงเลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะพยายามทำความเข้าใจขั้นตอนสำคัญสำคัญตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ เมื่อประมาณ 13.8 พันล้านปีก่อนนู้น ผ่านยุคต่างๆ จนมาถึงความเข้าใจในปัจจุบันของเราตามทฤษฎีวิทยาศาสตร์ล่าสุดค่ะ จุดเริ่มต้นนี่ก็น่าทึ่งมากเลยนะคะ คือช่วงเวลาที่เรียกว่า cosmic inflation แค่เสี้ยววินาทีแรกสุดๆเลย จักรวาลขยายตัวเร็วกว่าแสงอีกค่ะ
ใช่ครับ เร็วมาก
คือยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า เอ๊ะ อะไรเป็นตัวจุดชนวนนะคะ แต่การขยายตัวมหาศาลนี้เนี่ย เชื่อกันว่ามันทำให้จักรวาลที่เราเห็นในภาพรวม มันแบนราบอย่างน่าประหลาดใจเลย
ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือไอการขยายตัวอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ มันอาจจะไปขยายความผันผวนเล็ก ๆ ระดับควอนตัมที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติให้มันใหญ่ขึ้นมา
อ๋อเหรอคะ
ครับ กลายเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์หรือต้นตอของโครงสร้างใหญ่ ๆ อย่างกระจุกกาแล็กซี่ในเวลาต่อมา ลองนึกดูสิครับ จากสิ่งที่เล็กจิ๋วมาก ๆ กลายเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดที่เราเห็นในจักรวาลได้
โห จากเล็กสุดไปใหญ่สุดเลยนะคะ พอ inflation หยุด พลังงานมหาศาลก็เปลี่ยนรูปไป เป็นสสารกับแสง
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่เราเรียกว่า Big Bang
อ๋อ ค่ะ Big Bang นี่เอง แล้วแค่วินาทีเดียวหลังจากนั้น จักรวาลก็ร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นเหมือนซุปอนุภาค
ร้อนสุดๆ ครับ ประมาณ 10,000 ล้านองศาเซลเซียสได้เลย เป็นซุปอนุภาคมูลฐานเลยครับ
หมื่นล้านองศา
ครับผม แล้วเพียงแค่ไม่กี่นาทีต่อมา จักรวาลก็เริ่มเหมือนเข้าครัวปรุงธาตุแรก ๆ ขึ้นมา ในยุคที่เรียกว่า Nucleosynthesis
ปรุงธาตุเลยเหรอคะ
ครับ ประมาณ 5 นาทีแรก โปรตอนกับนิวตรอนก็เริ่มจับคู่กัน เกิดเป็นธาตุเบาๆ อย่างไฮโดรเจน ฮีเลียม แล้วก็มีลิเธียมกับเบริเลียมเล็กน้อยมากๆ ครับ พอพ้นช่วง 5 นาทีนี้ไป การสร้างธาตุใหม่ๆ ส่วนใหญ่ก็หยุดลงแล้ว เพราะจักรวาลเริ่มเย็นลง
แต่ถึงจะเย็นลงก็ยังถือว่าร้อนมากๆอยู่ดีใช่ไหมคะ ร้อนเกินกว่าที่นิวเคลียสพวกนี้จะจับอิเล็กตรอนไว้ได้
ถูกต้องครับ ผลก็คือจักรวาลตอนนั้นมันเหมือนมีหมอกหนาทึบไปหมดเลย
หมอก
ครับ เพราะว่าอิเล็กตรอนมันยังอิสระวิ่งไปวิ่งมาเต็มไปหมด แล้วมันก็ชนกับแสงหรือโฟตอนทำให้แสงเดินทางไปไหนไกลไม่ได้ จักรวาลเลยทึบแสงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีหมอกลงจัด
ประมาณนั้นเลยครับ แต่พอเวลาผ่านไปอีกหน่อยประมาณ 380,000 ปี จักรวาลก็เย็นลงมากพอแล้วครับ
ๆ ค่ะ
คราวนี้นิวเคลียสก็เริ่มมีแรงพอที่จะดึงดูดอิเล็กตรอนเข้ามาโคจรรอบๆได้ เกิดเป็นอะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้าครั้งแรกจริง ๆ จัง
อะตอมแรกเกิดขึ้นแล้ว
ๆ ใช่ครับ นักดาราศาสตร์เรียกยุคนี้ว่า recombination ซึ่งพออิเล็กตรอนส่วนใหญ่ถูกจับเข้าไปอยู่ในอะตอมแล้วเนี่ยไอ้หมอกที่ว่ามันก็จางลง
อ๋อ จักรวาลก็เลยโปร่งใสขึ้น
ถูกต้องครับ โปร่งใสทำให้แสงสามารถเดินทางเป็นเส้นตรงได้ไกลๆเป็นครั้งแรกเลยครับ
แล้วแสงที่หลุดออกมาตอนที่จักรวาลโปร่งใสนี่ล่ะคะ มันคืออะไรสำคัญยังไงบ้างคะ
แสงชุดแรกที่หลุดออกมาได้เนี่ยสำคัญมากครับ มันคือสิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อ รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล หรือ CMB
Cosmic Microwave Background
ใช่ครับ นี่คือแสงที่เก่าแก่ที่สุดที่เราสามารถสังเกตย้อนกลับไปเห็นได้เลย เปรียบไปก็เหมือนภาพถ่ายแรกเกิดของจักรวาลเลยนะครับ
โห ภาพแรกเกิด
ใช่ครับ อย่างภาพจากดาวเทียม WMAP ของ NASA เนี่ย ก็ถ่ายภาพ CMB นี้ไว้ มันจะแสดงให้เห็นริ้วรอยความแตกต่างของอุณหภูมิเล็ก ๆ น้อย ๆ กระจายอยู่ทั่วท้องฟ้า ซึ่งไอ้ริ้วรอยนี่แหละครับ ที่เชื่อว่าเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ หรือพิมพ์เขียวของโครงสร้างใหญ่ ๆ อย่างกาแล็กซี่และกระจุกกาแล็กซี่ที่เราเห็นในปัจจุบัน สุดยอดมาก ๆ ครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แต่เอ๊ะได้ยินมาว่าหลังจากโปร่งใสแล้วจักรวาลกลับเข้าสู่ยุคมืดอีกรอบเหรอคะทำไมล่ะคะไหนว่าโปร่งใสแล้ว
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ฟังดูแปลกนิดหน่อย คือถึงแม้จักรวาลจะโปร่งใสต่อแสง CMB แล้วนะครับ แต่มันก็ยังเต็มไปด้วยอะตอมไฮโดรเจนที่เป็นกลางอยู่เยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งอะตอมไฮโดรเจนพวกเนี้ยมันดูดกลืนแสงที่พลังงานสูงกว่า CMB ได้ดี คือพวกแสงที่ความยาวคลื่นสั้นลง แล้วก็ประกอบกับว่าตอนนั้นมันยังไม่มีดาวฤกษ์ดวงไหนเกิดเลย
อ๋อ ไม่มีแหล่งกำเนิดแสงใหม่
ใช่ครับ จักรวาลก็เลยเหมือนตกอยู่ในความมืดมิดอีกครั้งไปนานถึงราวๆ 200 ล้านปี มีแค่ทะเลเมนมองของอะตอมไฮโดรเจนกับฮีเลียมที่เย็นลงเรื่อย
แล้วแสงสว่างแรกจริง ๆ ก็มาถึงสินะคะ ดาวฤกษ์ดวงแรกกำเนิดขึ้น อันนี้เกิดจากอะไรคะ
ๆ ก็เกิดจากบริเวณที่ก๊าซในยุคนั้น มันมีความหนาแน่นสูงกว่า แล้วก็เย็นกว่าบริเวณอื่นๆ หน่อยนะครับ แรงโน้มถ่วงก็เลยค่อยๆ ดึงดูดมวลสารรอบๆ เข้ามารวมกันมากขึ้นเรื่อย
อืม อืม
ๆ จนกระทั่งใจกลางของกลุ่มก๊าซนั้น มันหนาแน่นและร้อนจัดมากๆ พอที่จะจุดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันขึ้นได้สำเร็จ เกิดเป็นดาวฤกษ์ดวงแรกขึ้นมา
ว่ากันว่าดาวรุ่นแรกนี่ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ใหญ่มากๆครับ เชื่อกันว่าน่าจะใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราประมาณ 30-300 เท่า แล้วก็สว่างกว่าเป็นล้านเท่าเลยครับ
โห สว่างขนาดนั้น
ครับ แล้วแสงอัลตราไวโอเลตพลังงานสูงจากดาวมหายักษ์พวกนี้แหละครับ ที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้จักรวาลเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในยุคต่อมา ที่เรียกว่า reionization
Reionization
ใช่ครับ แสง UV แรงๆ จากดาวพวกนี้ค่อยๆ ไปเตะอิเล็กตรอนให้ออกจากอะตอมไฮโดรเจนที่อยู่รอบๆ อีกครั้งทำให้ก๊าซไฮโดรเจนที่เป็นกลาง ค่อยๆ แตกตัวกลับไปเป็นโปรตอนกับอิเล็กตรอนอิสระอีก
อ้าวแตกตัวอีกแล้ว
ครับ แต่มันทำให้ก๊าซไฮโดรเจนโปร่งใสต่อแสงอัลตราไวโอเลตมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดพอจักรวาลอายุได้ประมาณ 1,000 ล้านปี ก๊าซระหว่างกาแล็กซีส่วนใหญ่ก็แตกตัวหมด ทำให้จักรวาลโปร่งใสต่อแสงแทบทุกชนิดอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ทำให้เรามองเห็นกาแล็กซีไกลๆได้นั่นเองครับ
โอ้เหมือนจักรวาลเหมือนกวานที่ว่ามืดสว่างสว่างกลับไปกลับมาหลายรอบเลยนะคะเนี่ย ทีนี้พอเราคิดว่าเริ่มเข้าใจอดีตแล้ว ก็ดันมีเรื่องน่าประหลาดใจเกี่ยวกับอนาคตโผล่มาอีกใช่ไหมคะ ตอนปี 1998 ที่นักดาราศาสตร์เขาไปเจอว่าซูเปอร์โนวาไกลๆบางประเภท มันดูริบหรี่กว่าที่ควรจะเป็น อันนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
ใช่ครับ อันนั้นเป็นการค้นพบที่พลิกความเข้าใจเดิมๆเลย คือการที่ซูเปอร์โนวาที่อยู่ไกลมากๆ มันดูริบหรี่กว่าค่าที่คำนวณได้จากแบบจำลองเดิม มันบ่งชี้ว่าระยะทางจริง ๆ ไปถึงซูเปอร์โนวาเหล่านั้น มันไกลกว่าที่คิด
ไกลกว่า
ครับ ซึ่งแปลว่าในช่วงเวลาที่แสงเดินทางจากซูเปอร์โนวามาถึงเราเนี่ย จักรวาลต้องขยายตัวเร็วกว่าที่เราเคยเข้าใจไว้ พูดง่ายๆก็คือซูเปอร์โนวาพวกนั้นกำลังเคลื่อนที่หนีห่างจากเราด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นไม่ใช่ชะลอลงเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ กลายเป็นว่ามันเร่งความเร็วขึ้น เป็นการค้นพบที่ช็อกวงการมาก เพราะก่อนหน้านั้นส่วนใหญ่คิดว่าแรงโน้มถ่วงน่าจะทำให้การขยายตัวช้าลงเรื่อยๆ แต่นี่กลับตรงกันข้าม จักรวาลกำลังขยายตัวเร็วขึ้นครับ
แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นตัวเร่งให้มันเร็วขึ้น
นั่นแหละครับ คือคำถามใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามหาคำตอบกันอยู่ ตอนนี้สมมุติฐานหลักก็คือ น่าจะมีพลังงานลึกลับ หรือสสารรูปแบบประหลาดที่เรามองไม่เห็น เรียกว่าพลังงานมืด
Dark Energy
ครับ และพลังงานมืดนี่มีคุณสมบัติพิเศษ คือมันมีแรงผลักหรือความดันที่เป็นลบ ซึ่งต่อต้านแรงโน้มถ่วง และก็ผลักดันให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเราจะยังไม่รู้เลยว่า ไอ้เจ้าพลังงานมืดนี่มันคืออะไรกันแน่ แต่ข้อมูลจากการสังเกตการปัจจุบัน ชี้ไปในทิศทางนั้นครับ
ว่าอนาคตคือจักรวาลจะขยายตัวเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ
มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นครับ คือขยายตัวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
โห ฟังการเดินทางของจักรวาลจากข้อมูลนาซาที่เราคุยกันมานี่ มันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การพองตัวแบบinflation สุดขั้ว การก่อกำเนิดแสงกับธาตุแรกเริ่ม แล้วก็ผ่านยุบทึบแสง โปร่งใส แล้วก็กลับไปมืดอีกครั้ง ก่อนจะสว่างไสวขึ้นมาด้วยดาวฤกษ์รุ่นแรกๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมาปิดท้ายด้วยปริศนาเรื่องพลังงานมืด ที่กำลังเร่งให้ทุกอย่างห่างออกไปเร็วขึ้นอีก
มันแสดงให้เห็นเลยครับว่าจักรวาลของเรานี่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจริง ๆ แล้วความรู้ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เหมือนกันนะครับ ยังมีอีกเยอะมากที่เรายังไม่รู้ และจักรวาลก็อาจจะทำให้เราประหลาดใจได้อีกเสมอในอนาคตครับ
ค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองขบคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อจักรวาลเคยเปลี่ยนสถานะครั้งใหญ่ ๆ มาแล้วหลายรอบ จากทึบแสงเป็นโปร่งใส จากมืดเป็นสว่าง แล้วด้วยอิทธิพลของพลังงานมืด ที่เราก็ยังไม่เข้าใจมันดีนักเนี่ย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะไรอีกล่ะคะ ที่อาจจะกำลังรอเราอยู่ในอนาคตอันไกลโพ้นของจักรวาล